ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สอง ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ลาภทรัพย์และเกียรติยศ จะตกมาแก่ท่านเอง ถ้าท่านทรงธรรมะแห่งอาชีพไว้ให้บริสุทธิ์ พระราชปณิธาน ในสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก พระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบัน วันนี้ขอให้กำลังใจ แด่ผู้เสียสละครับ คุณผู้ชมครับ สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก หรือพระนามอื่นๆ ที่คนไทยคุ้นเคยก็คือ กรมหลวงสงขลานครินทร์ เจ้าฟ้ามหิดล หรือพระราชบิดา เป็นพระราชโอรส ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า เป็นพระบรมราชชนกของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่แปดและรัชกาลที่เก้า ทรงสำเร็จการศึกษาวิชาการสาธารณสุข และวิชาการแพทย์ จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดสหรัฐอเมริกา ทรงมีพระราชปณิธานที่แน่วแน่ ในอันที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ จนกระทั่งถ่ายทอดมาถึงพระราชอัธยาศัย ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจต่างๆเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยามตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีที่ทรงครองราชย์ ในยามนี้ ในยามที่วิกฤตโควิด สิบเก้า กำลังรุกราน ประเทศไทยของเรา บุคคลที่ถือว่าเป็นด่านหน้าด่านสำคัญ ในอันที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ก็คือพี่น้องประชาชนผู้ติดเชื้อโควิด คุณหมอ พยาบาล บุคลากรทางการแพทย์ ท่านคือผู้เสียสละอย่างแท้จริง ด้วยน้อมรำลึกถึงพระราชปณิธานอันแน่วแน่ที่มั่นคงนั้นว่า ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สอง ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง คุณหมอ พยาบาล และบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่าน จึง เสียสละทำหน้าที่ด้วยความอดทนด้วยความตั้งอกตั้งใจ แม้จะเหนื่อยแสนเหนื่อย บางคราวก็ล้าแสนล้า เราในฐานะที่เป็นประชาชนคนทั่วไป ขอเป็นส่วนหนึ่งแห่งกำลังใจ มอบให้กับทุกๆท่าน และก็ขอให้ลาภทรัพย์และเกียรติยศ ตกมาถึงทุกท่านในอนาคตต่อไป สวัสดีครับ